จากวันนี้ไปถึงวันที่ 19 สมมติจะเข้าที่ประชุมของคณะอนุธุรกรรมเนี่ยมันจะมีผลต่อทรัพย์สินที่มันเคลื่อนที่ได้หรืออะไรได้จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
มันจะเปลี่ยนอย่าง
กว่าวันจากนี้
ก็ถ้าเป็นกระแสเงินเนี่ยมันก็จะ มีร่องรอยอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนที่เปลี่ยนแปลงน่ะจะติดคุกครับบอกเลยครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
ครับประมาณนั้นนะทีนี้กลับมาในส่วนของปปงนั้นชัดเจนนะฮะภารกิจของเขาก็คือแกะรอยเส้นทางการเงินนะฮะ
ครับ ครับ
จากใครผ่านใครแล้วไปไหนไปอย่างไรอยู่ในรูปของทรัพย์สินประเภทไหนอันนั้นชัดเจนนะฮะส่วนซีกของกองปราบเนี่ยแนวทางในการที่จะสืบและก็สอบนะฮะสืบและก็สอบนะฮะจะเริ่มจากอะไรฮะจะเริ่มอย่างไรในขั้นของตอน
ครับผม สิ่งแรกก็คือเรื่องจากทรัพย์สินที่ปรากฏจากแหล่งข่าวนะครับ
ไปตรวจสอบทรัพย์สินก่อน
อืมค่ะ
ว่าทรัพย์สินเนี่ยได้มายังไงเป็นอะไรนะครับแล้วก็เอาทรัพย์สินที่ได้มาจากไหนเพราะว่า
อือหือ
มันความผิดเนี่ย ที่มองไปด้วยคือประสงค์ต่อทรัพย์คือเอาทรัพย์
อือหือ
ที่ชาวบ้านหรือผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเอาไปใช้ โดยปกปิดข้อความอันเป็นเท็จในความผิดโดยทั่วไปคือหลอกลวงประชาชนว่าจะมีการ
อือหือ
นำเอาทรัพย์สินนี้ไปกระทำการอย่างนี้แต่ปรากฏเงินนั้นถูกยักย้ายถ่ายโอนไป
อือหือ
ไม่ตรงไปตามวัตถุประสงค์ครับก็เกิดการอิมแพคระดับใหญ่เป็นเงินจำนวนเป็นล้านล้านล้านเนี่ยครับ
ครับ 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 ครับ
มันก็ทำให้เกิดการ
ครับ
กระทำผิดทางอาญาเกิดขึ้นแน่นอนครับครับ
ครับ ครับ ครับครับก็พูดง่ายๆก็คือไปเช็คก่อนว่าซุกสมบัติไว้ตรงไหนมั่งสมบัตินั้นอยู่ในรูปแบบอะไรอย่างไรอยู่หรือ
อืม อะไร
ถูกต้องครับครับ
เก็บเองหรือฝากไว้กับใครซุกอยู่กับใคร
อืม
ครับ
บ้านเมียน้อยบ้าน
ก็หลายๆใครที่เกี่ยวข้องนะครับครับ
ที่บอกว่ามี8เมียลูก2อะไรประมาณนั้น
ครับก็จากแหล่งข่าวที่บ้านนะครับครับเราก็คงต้องทำตามนั้นก่อนครับ
เช็คหมดอืม
อ๋อทางคนที่มาร้องคุณสงกรานต์ก็ให้ข้อมูลเรื่องเมีย8ลูก2ด้วยเหรอฮะ
ครับ ก็มีข้อมูลข่าวสารแบบนั้นอยู่แล้วครับ
มีชื่อย่อมีอะไรทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับถูกต้องครับครับมีสถานที่มีที่เก็บทรัพย์ต่างๆครับ
อืม ที่อยู่ที่ตั้ง
ชี้พิกัดด้วยว่าบ้านเมียน้อยที่ไปปลูกไว้ให้เนี่ยอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
ครับ ก็มีรายละเอียดในบางส่วนอยู่ครับ
โอ้โห
ลักษณะบ้านต้นไม้หน้าบ้านต้นอะไรนี่บอกมาหมดเลยเหรอฮะ
ก็เขาให้รายละเอียดอย่างนั้นแหละครับก็ตามที่ข่าว
ว่าสุดยอดสุดยอดแต่ว่าเมียสองที่ชื่อย่อว่ายอหญิงอายุ25สาวบ้านโนนจานนะฮะ
ฟังครับ ครับ
คนนี้เคยมีปัญหามาร้องกองปราบเมื่อปี 2553 ว่าเณรคำไปขู่
ครับผม
ฆ่าอะไรประมาณตกลง
อืม
ครับ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
คือจากที่สอบถามจากพนักงานสอบสวนเขาบอกว่าเป็นเรื่องในเรื่องขณะนั้นน่ะเป็นเรื่องการมาไประดับการสืบสวนข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็มีการออกหนังสือนั้นไปจริงนะฮะตัวผู้กำกับการบอกว่า
ก็ คือสาวโยหญิงนั้นสาวโนนจาน
ครับ
บ้านโนนจานคนนั้นเนี่ยมาร้องว่าถูกเณรคำขู่ฆ่า
ครับ
เราก็กองปราบสมัยนั้นก็มีหนังสือแจ้งไปยังเณรคำให้มาให้ปากคำ
ครับ
อืม
แล้วมาให้หรือไม่และคดีมันไปอย่างไรฮะ
รายละเอียดเนี่ยความชัดเจนยังเจาะลึกเพราะพนักงานสอบสวนคนนั้นเนี่ยได้ย้ายไปนะครับย้ายไปแล้วแล้วก็
อืม
อืม
ถามผู้กำกับการเนี่ยก็ดำเนินการกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงทางลึกอยู่ว่าจบคดียังไงแต่สาระสำคัญคือในประเด็นคือในการออกหนังสือไปเนี่ยมันเป็นกระบวนการเริ่มของการสืบสวนนะครับเพื่อหาข้อเท็จจริง
โอเค โอเค โอเค
อืม
ที่จะเกิดขึ้นจริงไม่จริงครับ
ครับเรื่องของเรื่องตามท้องเรื่องสมัยปี53สำนวนเท่าที่คุยเจอนะฮะเจอไม่เจอไม่ทราบนะฮะ
ครับ
สาวโยหญิงคนนั้นก็บอกว่าก็เป็นเมียคนหนึ่งของเณรคำต่อมามีเรื่องเงินเรื่องทองไม่ลงตัวอะไรก็ไม่ทราบเณรคำก็ขู่ฆ่าจึงเตลิดเข้ามาร้องกองปราบที่กรุงเทพเรื่องเป็นทำนองนี้ใช่ไหมฮะแล้วอยู่ๆเรื่องก็หายไปเลย
ครับ ผมกำลังตามเรื่องอยู่ครับอันนี้ต้องขอตรวจสอบก่อนนะครับก็ในรายละเอียดก็คงยัง
อือหืออือหือ อืม
ไม่ทราบเท่าไหร่นะครับ
อืมอืมด้วยความเคารพนะผู้การอย่าโกรธนะคำถามดังต่อไปนี้นะด้วยความเคารพเขาบอกว่าสมัยนั้นเณรคำเนี่ยจ่ายเงินก้อนโตๆเลยสองก้อนก้อนหนึ่งก็คือปิดปากสาวหญิงสาวโนนจานคนนั้นนะฮะ
ครับ ครับผม
อีกก้อนหนึ่งก็เป่าคดีเป่าเผาสำนวนออกจากกองปราบเสีย
อืม
สำนวนกองปราบเผาไม่ได้ครับ
อืม
<laughs> ถ้าปรากฏมันต้องเก็บไว้มีหลักฐานครับ
นี่มันสับที่โกสับที่โกสับที่โก
ครับมันมีสำนวนลักษณะเป็นสำนวนการสืบสวน แล้วมันจะยุติด้วยการ มีมูลหรือไม่มีมูลก่อนนะครับ
อืม
ว่าจะต้องสืบสวนต่อไหมต่อนะครับ
อืม
อืมอืม
แล้วก็ในประเด็นถ้าเป็นคดีก็จะต้องถูกส่งไปยังพนักงานสืบสวน
อืม
พนักงานอัยการ
อืม
เพื่อฟ้องร้องหรือสั่งไม่ฟ้องต่อไปครับ
โอเคโอเค เอาเป็นว่าสมัยปี53เคยมีเรื่อง เณรคำกับผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆอะนะฮะแต่ว่าเรื่อง
ใช่ครับมีครับ
มีต้นเรื่องจริง
ไปถึงไหนก็กำลังคุยกันอยู่
ครับครับ
อืม
ดังนั้นในชั้นนี้ก็คงต้องไปตรวจสอบว่าเอาละมีสมบัติที่ไหนอะไรอย่างไรสมบัติเหล่านั้นได้ท่านได้แต่ใดมาได้มาอย่างไรได้มาจากเงินบริจาคหรือไม่
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นและคราวนี้จะเป็นตัวตั้งเรื่องคิกออฟในการเปิดสำนวนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ยากนะไม่ยากนะผู้การไม่ยาก
อ๋อไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากครับ
คดีนี้หมูมากเลยคดีนี้หมูมากเลย
ก็ทำได้โดยเจ้าพนักงานอยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับ
มือระดับผู้การนะผมว่าไอ้ไปดมกลิ่นสมบัติที่ซุกไว้ของเณรคำเนี่ยผม อาทิตย์เดียวผมสัมภาษณ์ได้เลย
อ๋อไม่ต้องมือครับผมครับผู้กำกับทางผู้กำกับก็ทำอยู่แล้วครับ
ตามความคืบหน้าเลย <laughs> ตกลงให้กองสองหรือว่ากองสามเป็นคนทำ
กองกับกองสามครับกองกับการสามครับ
อ๋อกองสามนะฮะกอง
อ๋อกอง
ครับกองสามครับ
สามนะฮะอ๋อกองสามเป็นคนรับผิดชอบนะฮะ
ครับครับ
อืม
เอ๊ะทีนี้เอาละครับแต่ แล้วผู้การรู้สึกอย่างไรครับที่หนังสือพิมพ์บางฉบับเช้าวันนี้นะฮะพาดหัวข่าวเลย ทนายเอกยุทธ ฟันธงทีมอุ้มฆ่าเอกยุทธคือไม่ตำรวจก็ทหารเพราะตำรวจนิติเวชไปให้ปากคำไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนว่า
การสิทธิมนุษยชน
เอกยุทธตายเพราะขาดอากาศหายใจสาเหตุและที่ขาดอากาศหายใจนั้นถูกกระทำจากด้านหลังด้วยเทคนิคพิเศษด้วยท่าพิเศษ
ภาพพิเศษ อืม
เอาแขนล็อกคอเอามืออีกข้างนึงอุดจมูกหรืออะไรก็ไม่ทราบตำรวจเท่านั้นทหารเท่านั้น
ทำได้
กองปราบคิดอย่างไรมองอย่างไรครับ
ถ้าในข้อเท็จจริงที่ท่าน หมอหรือทางนิติเวชไปให้กับทาง กรรมาธิการเนี่ย
ครับ
ทราบเลยว่าเป็นเรื่องในท้องสำนวน ที่ปรากฏอยู่ จริงหรือไม่จริงคือผมไม่ได้เข้าไป
อืม
ฟังตรงนี้นะครับในประเด็นนี้
ฮ่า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 
แล้วคือประเด็นในเรื่องของผมเนี่ยที่เข้าไปเกี่ยวข้องคือการวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้ายเท่านั้นเองที่
อ๋อวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้ายอ่ะ
อืม
ครับ
อืมอืม
ครับ
วิเคราะห์พฤติกรรมของไอ้บอลกับไอ้เบิ้มอะนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงฮะไอ้บอลกับไอ้เบิ้มวิเคราะห์แล้ว
ครับ ก็ประเด็นนั้นก็เป็นประเด็นที่เราทราบกันอยู่ในทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก คนหนึ่งอายุ 24 ปีซึ่งมีแหล่งกำเนิดมาจาก คนในจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการก่อความวุ่นวายในลักษณะของเป็นเด็กแว้นนะครับเป็นหัวหน้าโจเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มี ความเป็นผู้นำในวัยรุ่นนะครับแล้ว
อืมอืม
ก่อความผิดเกี่ยวกับเรื่องคดี เกี่ยวกับความผิดทางอาญาเนี่ยนะครับ
อืมหืม
ที่จังหวัดนั้นก็เป็นที่กล่าวขานกับทางสถานีเป็นจำนวนหลายครั้งนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ที่พบก็เป็นความผิดเกี่ยวเรื่องการวิ่งราวทรัพย์กรรโชกทรัพย์จนกระทั่งเขาเคลื่อนตัวเข้ามา
ครับ ครับ
ในบริษัท ในกรุงเทพเป็นคนขับรถ 3-4 บริษัทนะครับแล้วก็มีการก่อพฤติกรรม เกี่ยวกับ การกระทำต่อผู้บริหารบางรายนะครับเกี่ยวเรื่องเงินบ้างนะครับแล้วจนกระทั่ง ย้ายตัวเองเนี่ยออกมาอยู่กับทางคุณ
เอกยุทธ์
เอกยุทธ์นะครับครับ
อืมอ๋อแสดง
อืม
แล้วก็มีพฤติกรรมในเรื่องของการเล่นการพนันบ้างนะครับที่
ว่าก่อน
อืม
เกี่ยวข้องครับ
อ๋อเล่นเล่นพนันบอลบ้างอะนะฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมก็ไม่ได้ถึงขั้นลึกซึ้งหรือเยอะแยะนะฮะ
ครับ
เออเคยขับรถให้กับหลายบริษัทก่อนที่จะมาขับรถให้กับเอกยุทธ์นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็บางบริษัทเนี่ยก็ต้องออกมาเพราะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
เคยขับรถให้กับบริษัทในเครือข่ายของผู้กองตุ๋ยไหม ตุ๋ยคลองเตย
เขาเคย คือไม่ใช่ มันเป็นบริษัทที่เขากล่าวหานั่นเป็นบริษัทที่อยู่แถวคลองเตยนะครับ
บริษัทแถวคลองเตย
อืม แล้วเป็นบริษัทของ
แต่ของผู้กองตุ๋ยหรือไม่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้การกองปราบอ๋อไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็น
อืม
บริษัทแถวคลองเตย
บริษัทหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆคลองเตยครับครับ
แต่ไม่ใช่บริษัทของผู้กองตุ๋ย
มันใกล้ๆลิเบอร์ตี้เลยครับครับผมเข้าใจครับเข้าใจ
ไม่ใช่รถของไม่ใช่บริษัทของผู้กองตุ๋ยนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่เคยอยู่กับผู้กองตุ๋ย
ครับผมครับ
แสดงว่าข้อมูลของทนายสุวัสดิ์ผิด
ก็เขามันคงฟังมาใกล้ๆเคียงกันบริษัทนั้นมันอยู่แถวๆที่คลองเตยครับ
อืม แถวคลองเตยกับเป็นของคน
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คนนี้หรือเปล่า
ครับ
จากการพฤติกรรมนี่คิดว่าบอลกับเบิ้มเนี่ยมูลเหตุจูงใจคือประสงค์ต่อทรัพย์เท่านั้น
คือจากพยานหลักฐานหรือเขาเรียกเราเรียกว่าจากห่วงโซ่ของพยานนะครับที่
อืม
อืม
ปรากฏเนี่ย
อืมอืม
จากเจ้าที่ที่สืบสวนไปทั้งหมดเนี่ยปรากฏไปอย่างนั้นแต่จากคำรับของผู้ต้องหาเนี่ยยังรับฟังไม่ค่อยได้นะครับ
อืม ครับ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  ครับโอเคคำถามสุดท้าย
อืม
ครับ
คำถามสุดท้ายครับเรื่องของเอกยุทธ์เนี่ยคิดว่าลำพังไอ้บอลกับไอ้เบิ้มเนี่ยฆ่าเอกยุทธ์ได้ไหม หรือต้องมีคนอยู่ณที่เกิดเหตุมากกว่าสองคน
ถ้าถามว่าผ มมองให้เห็นนะครับคน
ฟันเลยฮะฟันธงเลย
ค่ะ
ถูกขังอยู่2
อ่า
วันไม่ได้ทานข้าวตัว
ฮะ ฮะ
อืม
ใหญ่
ฮะ
ใกล้เคียงกับผมเอาพูดง่ายนะครับ
ฮะฮะ
เออค่ะ
ถูกขัง
2 วัน
ใช้เครื่องพันธนาการ
ฮะ
แล้วสภาพร่างกายเนี่ยอิดโรยนะครับ
ฮะ ฮะฮะ
อืม
แล้วลงจากรถในลักษณะรีบร้อนนะครับจะต้องหลบหนี
ฮะ ฮะ อืม
ใช้ความเร็วในการออกกำลังกายอย่างฉุกเฉิน
อืม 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 อืม
วิ่งไปประมาณสัก100 เมตรนะครับแล้วก็ตกลงในพื้นที่
ครับ ครับ
ที่หนึ่งนะครับทำให้ขาข้างหนึ่งเนี่ย
ครับ
บาดเจ็บนะครับ
ครับครับ
อืม
ในภาวะเช่นนี้ การต่อสู้เนี่ยผมว่า
อืม
สภาพจากที่มีอยู่100เนี่ยนะครับขณะนี้จะเหลือประมาณสัก
อืม
10% นะครับ
อืมอืม
อืม
ภาวะการเหนื่อยหอบภาวะของ
อืมอืม
ถูกพันธนาการ
การ จะใช้กำลังผลักดัน
อืม
กับคนวัยหนุ่มหรือวัยที่ก้าวร้าวอย่างเงี้ยมา
อืม อืมอืม
มันการต่อสู้เนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ
อืมอืม โอเค
อืมค่ะ
เอาละครับเอาละครับ ค่อนข้างเชื่อว่าน่าจะแค่สองคนนี้แหละนะฮะ เอาละครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผู้การฮะขอบคุณมาก
ครับผม ครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณนายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะท่านผู้บังคับการปราบปรามนะคะพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถค่ะ
ต้องขอบพระคุณครับผู้การสุวิสารนี่น่ารักจริงๆก็คือแหวกคิวสารพัดคิวซึ่งแน่นไปหมดนะระหว่างให้สัมภาษณ์ก็สมาธิไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เพราะว่ารอบตัวนี่คงรอผู้การ
อ่า เร่งเร้าให้ไปปฏิบัติภารกิจอื่น
คงรอผู้การ เอาละครับ
ไปพักสักครู่ค่ะ
กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เวลาไม่มีจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เอากันอย่างนี้ฮะเข้าสู่ประเด็นเลยฮะมี
อืม
SMS เข้ามาเยอะนะฮะอยากฟัง
อยากฟังอยากฟังค่ะ
คลิป คุณเฉลิมอยู่บำรุงระเบิดเถิดเทิงเมื่อวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน
อืม
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากที่รู้ว่าตัวเองถูกปรับออกจากรองนายกไปเป็นรัฐมนตรีว่าการแรงงานถูกลดชั้น
อืม
นาทีนั้นและต่อหน้าในพลในพันตำรวจเนี่ยเยอะแยะเลยนะนักข่าวด้วยนะฮะ
อืม
คุณเฉลิมก็ระเบิดเถิดเทิงถึงสาเหตุที่ถูกปรับออกจากรองนายกถูกลดชั้น
ไปเป็นรัฐมนตรีแรงงานแทนในครั้งนี้
คุณเฉลิมชี้ไปที่คนที่คุณเฉลิมเรียกว่าไอวีนะฮะ
อ่า
ไอวี
เป็นคนไปให้ข้อมูล
วิ่งย้ายไอวีวิ่งย้าย
คลาดเคลื่อน
โอเคฟังกันอีกทีฮะ
ค่ะ
บอกทวีถ้าคุณทำขึ้นอย่างนี้ ผมทำงานไม่ได้ ถ้าคุณอยากทำงานต่อคุณต้องวิ่งเด้งโยกย้ายผม ไอ้วีเอาความเท็จ ไปฟ้องพันตำรวจโททักษิณ ไอ้วีเอาความเท็จ ไปฟ้องนายกยิ่งลักษณ์ จึงเป็นที่มาของการปรับครม.เอาทรงไหนมาปรับ ไอ้วี มึงคนเดียว มันไปฟ้องและไอ้เหี้ยเนี่ยทิ้งกระดาษทรายน้ำลายจะแล้วไปฟ้อง ท่านทักษิณเข้าใจผิดท่านอาจจะปฏิเสธท่านยิ่งลักษณ์เข้าใจผิดปฏิเสธ ไม่เป็นไรแต่ผมยืนยันไอ้วีฟ้อง เหมือนว่าผมท้าทายท่านทักษิณ เหมือนว่าผมท้าทายท่านนายกยิ่งลักษณ์ ผมบอกอย่างไรถ้าคุณไม่ฟังผมอะ ผมจะเป็นประธานได้ยังไง รัฐบาลมอบแล้วในสภาผมจะเป็นคนชี้แจง ทางนั้นคุณต้องย้ายผมไอ้เหี้ยนี่เก่ง ดูดิมันทำได้ แล้วนี่เมื่อวานเย็นแววมาแล้ว บอกว่าที่ต้องเปลี่ยนเฉลิมเป็นอาจารย์ เพราะว่าเฉลิมอยู่นี่ ตั้งบอล ตำรวจสายห้า ตำรวจนะ นักข่าวสนิทกัน มาถามผม บอกกูไม่แก้ตัว มึงไม่ถามผบ.ตร.มึงไปถามผู้การทุกจังหวัด มึงไปถามนายตำรวจทั้งกรม คนอย่างกูตั้งบ่อนนะ แม้กระทั่งไปเนี่ย รถไม่เคยไปรบกวนน้องเอาจากกรุงเทพ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับเวลาไม่พอจริงๆนะครับฟังได้แค่นี้จริงๆนะฮะ
อืม อ่า
ผมมีคำถามฮะ
มีคำถาม
หลังจากนี้คุณเฉลิมออกไม่ออกถ้าออกออกอย่างไรลาออกไล่ออก
อ่า
นะฮะเอาละครับ
หมด